เดี๋ยวนะ พี่เล็กได้ข่าวว่าตรงเนี้ยใกล้ๆร้านเราเนี่ยมันมีเหมือนเป็นบ่อตกปลาได้ป่ะตรงเนี้ย
มันไม่ใช่เป็นบ่อเป็นคลองครับ
มันมีปลาป่ะพี่
มีปลาดุกปลาช่อน
เออลองตกลอง
มาดูดิครับ
ปลาดุกปลาช่อนเหรอพี่เล็ก
ใช่ครับ
หรอ
แต่น้ำมันดำนะตอนนี้
น้ำมันดำ
เขาปล่อยน้ำมาครับ
แล้วมันตกได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
เอาลอกอะไรตก
ลอกอะไรก็ได้ถูกๆไม่จำเป็นต้องแพงครับ
แต่ปลาตกมาได้แล้วมันกินไม่ได้ใช่ไหมตรงเนี้ย
กินได้ครับบางคนก็กินครับ
กินแบบกินจริงจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เหรอ
นี่ครับ
อุ้ยพี่เล็ก
นี่ครับ
มันมีปลาปะ
มีครับ
เนี่ยนะ
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
ไหนอะ
เนี่ยครับกริกๆอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
อ๋อเนี่ยปลา
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ พี่เล็กได้ข่าวว่าตรงเนี้ยใกล้ๆร้านเราเนี่ยมันมีเหมือนเป็นบ่อตกปลาได้ป่ะตรงเนี้ย
มันไม่ใช่เป็นบ่อเป็น